วัตถุประสงค์การเรียน ข้อ หนึ่ง สามารถบอกหลักการบริหารยาตามหลัก เจ็ด อาร์ ได้ สอง สามารถบอกการพยาบาลขณะเตรียมยาและฉีดยาได้ สาม สามารถบอกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการฉีดยาได้ และ สี่ อธิบายวิธีการเตรียมยาฉีดบรรจุขวดชนิดผงและสามารถปฏิบัติได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมยาประกอบด้วย กระบอกฉีดยา syringe เข็มฉีดยา needle ยาฉีดชนิดผงที่บรรจุขวดแก้ว ตัวทำละลายเช่นน้ำกลั่น น้ำเกลือ หรือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Normal Saline สำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสำลีแห้ง ภาชนะสำหรับใส่กระบอกฉีดยา ภาชนะรองรับกระบอกฉีดยาและเข็มฉีดยาที่ใช้แล้ว และถุงมือ อุปกรณ์ที่ใช้บ่อยได้แก่ กระบอกฉีดยา หรือ syringe ห้า ซีซี อุปกรณ์ที่ใช้ต่อกับ syringe คือเข็มฉีดยา เข็มฉีดยาเบอร์ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ใช้สำหรับดูดและผสมยา เข็มฉีดยาเบอร์ ยี่สิบสี่ และเบอร์ ยี่สิบห้า ใช้สำหรับฉีดยา อุปกรณ์ที่ใช้ แอลกอฮอล์แพด หรือสำลีก้อน กระปุกใส่แอลกอฮอล์ และฟอร์เซป การเตรียมยาที่บรรจุขวดแก้ว หรือ Vial ตรวจสอบใบมากับแผนการรักษาของแพทย์ ล้างมือให้สะอาด เช็ดให้แห้ง อ่านฉลากยาอย่างน้อยสามครั้งคือ ก่อนหยิบยา ก่อนเตรียมยา และก่อนเก็บยาเข้าที่ แล้วศึกษารายละเอียดจากขวดยา เกี่ยวกับขนาดและจำนวนยา เพื่อคำนวณให้ถูกต้อง รวมทั้งชนิดของสารละลายที่ใช้ผสมยา วันหมดอายุของยา ดูดตัวทำละลายเช่น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Normal Saline หรือน้ำกลั่นตามปริมาณที่ต้องการ ด้วยวิธีเดียวกับการเตรียมยาฉีดชนิดหลอดแก้ว เมื่อบรรจุน้ำกลั่นในกระบอกฉีดยาแล้ว เปิดขวดยา เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฉีดตัวทำละลายเข้าในขวดยาผง โดยแทงเข็มเข้าจุกขวดยา แล้วดันลูกสูบให้ตัวทำละลายเข้าไปในขวดจนหมด ไม่ดึงกระบอกฉีดยาออกทันที ปล่อยให้อากาศจากขวดดันกลับเข้าไปในที่กระบอกฉีดยาจนหมด ความดันในขวดยาจะเท่ากับความดันในบรรยากาศ ถอดเข็มและกระบอกฉีดยาออกจากขวด นำปลอกเข็มที่ถอดออกมาสวมครอบเข็มไว้ด้วยเทคนิคมือเดียวหรือ One Hand Technique ใช้กระบอกฉีดยาและเข็มชุดเดิม ดูดอากาศเข้าไปในกระบอกฉีดหรือสลิงค์ให้ปริมาณเท่ากับยาที่ต้องการดูด ทำความสะอาดจุกยาอีกครั้งด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ แทงเข็มลงในขวด ดันอากาศจากกระบอกฉีดเข้าไปจนหมด แล้วยกขวดยาขึ้น ดูดยาออกจากขวดตามปริมาณที่ต้องการ เปลี่ยนเข็มใหม่ เลือกขนาดและความยาวที่เหมาะสมสำหรับการฉีดยานั้นๆ วางกระบอกฉีดยาที่เตรียมเสร็จแล้วบนถาดหรือภาชนะที่สะอาด พร้อมไปฉีดกับผู้ป่วย ควรมีสติกเกอร์ชื่อยา ชื่อผู้ป่วย ไว้เพื่อป้องกันการนำยาผิดชนิดไปฉีดให้ผู้ป่วย ตรวจสอบชื่อยาบนขวดยาอีกครั้งก่อนทิ้งขวดยา